อ้าวพวกเรากลับมาแล้ว พวกเราจะมาทำสนุกอีกไหม
โอ้ยตอนนี้ตื่นเช้าจังเลย เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปทำบุญ
ตอนนี้ใครรอเราอยู่
เจไจ๋แปนค่ะ
งั้น ไปเราเดินไปกัน
เป็นเวลาสักประมาณ6 โมงเช้าได้ครับ เรากำลังเตรียมตัวออกไปทำบุญตักบาตรกันที่โอ๊ะป่อย บรรยากาศเช้าๆที่สวนผึ้งก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีหมอกบางๆนะครับ อากาศสดชื่นครับ ขับรถออกมาสักประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาทีครับ
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
ตักบาตรใช่ไหมคะ ตักตรงไหนอาหมิงพาไปเลย
ตรงนี้จะเป็นจุดเข้าแถวสำหรับตักบาตรนะครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวคนจะมากันเยอะมากเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยหนาแน่นพอสมควร พระจะมาถึงสักประมาณตอน 7:30 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการเอาของที่จะตักบาตรนะครับมา ตั้งจองที่ไว้นะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็จะไปเดินเล่นในตลาด
เดี๋ยวเราไปเดินตลาดรอก่อนนะคะ
แล้วพระมากี่โมง
7:30
ชาถั่วดาวอินคานะครับ จะลดไขมันลดเบาหวานนะครับ
บาทได้นะคะ มีเป็นว่าข้าวเคยคือการปิ้งการย่างค่ะ คนรวมกันเลยไปกลายเป็นข้าวหลาม
หอมจังเลย
ว้าว ลองปิ้งได้ เจ๊ฮะเชื่อว่าไหมครับชิมได้นะครับ
ซื้ออะไรอ่ะ
ข้าวห่อกะเหรี่ยงข้าวห่อกะเหรี่ยง
ไหนหน้าตาเป็นแบบไหน
นี่ นี่คืออันนี้คือ ตัวจิ้มจ้ะมีไส้
มีน้ำจิ้ม
จ้ะ มะพร้าวน้ำหอมกับน้ำตาลจ้ะ
ปากหม้อค่ะ
โบราณอันนี้ข้าวเหนียวปิ้งมือถือทันสมัยหน่อยคือของมือถือ
เท้าแช่น้ำตกเย็นๆนะครับสบายๆ โป๊ะปล่อยนะครับเป็นภาษากะเหรี่ยงที่แปลว่าพักผ่อนนะครับโป๊ะปล่อยเนี่ยจะเป็นตลาดเช้าริมน้ำภาชีนะครับสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ ไหลจากทิศใต้ขึ้นสู่ทิศเหนือนะครับ พระก็ได้เดินทางมาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าคนที่พายเรืออยู่ข้างหน้าก็จะหยิบงาช้างขึ้นมาแล้วก็เป่านะครับเป่าทั้งหมด3ครั้งด้วยความยาวประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่า พระได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อยากมาสัมผัสบรรยากาศดีๆอย่างนี้ยามเช้านะครับได้ทำบุญไปด้วยนะครับแนะนำให้มาครับที่โอปอยดีมากๆเลย
เอาเดินมาที่ถอนแล้วเดินมา ด้านในก่อนได้เลยนะครับ ลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินเข้าไปด้านในก่อนเลยครับรูปด้านในว่าง เข้าด้านในก่อนเลยครับด้านในได้นะครับ ที่3ที่4ที่5ได้เลยครับ
ตอนนี้พวกเราตักบาตรเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เจไจ๋แปนกำลังทำคลิปกันอยู่ ครับเราก็มาแวะอยู่ที่โคโรฟิลนะครับเป็นสถานที่ที่เชื่อว่าใครที่มาที่สวนผึ้งเนี่ย ต้องแวะอย่างน้อยต้องหนึ่งครั้งแหละที่เคยแวะนะครับที่นี่ก็จะเป็น อาหารออร์แกนิกซะส่วนใหญ่นะครับ
พี่ลิกินอะไรอ่ะพี่ลิได้อะไรมากินน่ะ ไอติมเมลอนใช่ป่ะครับ
ต่อไปเราก็จะไปที่ฟาร์มจระเข้นะครับ
ไปไหนกันต่อนะ หมาตอนนั้นชื่อว่า ก๋วยจั๊บ
เจ้าตัวที่วิ่งตามมาอยู่เนี่ยมันคือโมโม่
ว้ายตกใจหมดกล้อง
ป๊า ป๊านั่งข้างในนี้
มันจะฟินมากเลยครับจระเข้มันกัดแล้วมันจะบิดมันจะหมุน แขนเราจะหลุดไปทันที
น่ากลัวนะเวลามันกัดแล้วมันสะบัดเลย
นี่คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
เห็นจระเข้ด้วย มันคือจระเข้พ่อแม่พันธุ์
นี่พาเด็กไปขายหรือเปล่าเยอะเลย
พาเด็กมาดูจระเข้
ว้าว
ขอบจับ
เมฆอยากดูใกล้ชิดต้องกระโดดลงไปลูก
เอาอุ้มไหวป่ะล่ะเดี๋ยวหลังหัก หลัง
มันกระดิกขาได้
เอา จระเข้
แม่งอิ่มแน่นอน
หมาที่นี่เก่งมากเพราะว่าต้อนวัวเข้าคอกได้ด้วยครับ ตอนนี้นี่คนงานก็เตรียมอาหารมาให้จระเข้นะครับ เคยเห็นจระเข้โชว์ใช่ไหม ว่าทำไมคนถึงลงไปเล่นกับจระเข้ได้ทำไมจระเข้ไม่งับจริงๆแล้วผมรู้มาว่าการที่จระเข้ไม่กัดคนเนี่ยเนื่องจากว่าเขาอิ่มแล้วนะครับลองให้เขาหิวสิ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้น คงไม่ต้องบอก
เจ็บไหมริว ร้องเปล่าอะไรนะเก่ง
มากจัวเลย
โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วจุดสุดท้ายก็คือให้อาหารปลากัน
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ติดตามกันเลยนะคะบ๊ายบาย อ้าวพวกเรากลับ แล้วก็พวกเรามาต่อสวนสนุกกันนะครับ ไม่อยากบอกแบบ
อยากบอกแบบกัน
กดหู
กดหูได้นะคะ
คลิปเยอะเกิน